อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ โดยเรื่องราวของ Invincible ในช่วงนี้จะเน้นเป็นการสางปมและปูพื้นฐานของตัวละครเพิ่มเติมเพื่อให้พร้อมไปขมวดปมกับศึกใหญ่ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่ตอนข้างหน้านะครับ โดยในช่วงนี้ก็จะเน้นไปที่โอลิเวอร์เยอะหน่อยเพราะน้องแกกำลังเบียวจะเป็นฮีโร่แบบสุดๆรวมถึงปัญหาของตัวละครหลายๆตัวก็จะเริ่มมีปมต่างๆเพิ่มเข้ามาให้ปวดหัวกันเล่นๆเพิ่มเติมอีกต่างหากโดยเริ่มมาเนี่ยเรื่องก็จะเล่าถึงวายร้ายคู่รักชายชายสองคนที่ร่วมมือกันปล้นธนาคารเพื่อหวังจะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นแต่ถูก Bulletproof ที่ตอนนี้เป็นฮีโร่ไร้สังกัดมาขัดขวางซึ่งการถูกปราบครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่เกือบตายและจะขอล้มเลิกการเป็นวายร้ายอย่างเด็ดขาดและตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริตเพื่อที่จะไม่ต้องเสี่ยงให้ใครสักคนต้องเสียใจกันอีกแต่โชคชะตาก็เหมือนจะเล่นตลกเมื่อพวกเขากลายเป็นคนดีแล้วแต่ทำมาค้าไม่ขึ้นเป็นพนักงานกินเงินเดือนก็แย่ถึงขนาดไปขอทานก็ยังได้เงินมาแบบน้อยนิดเท่านั้นจนตอนนี้มีหนทางเดียวแหละคือการกลับมาทำเรื่องเลวร้ายอย่างการปล้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ได้โชคดีอย่างที่คิดครับรอบนี้ Invincible มาด้วยตัวเองและก็ถูกอัดจนหมดสภาพไปแต่ประเด็นคือโอลิเวอร์ที่อยากจะเป็นฮีโร่มากๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาแบบกระทันหันและได้เห็นมุมต่างๆของวายร้ายที่ก็ยังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแง่มุมที่เป็นการพัฒนาตัวละครของโอลิเวอร์ในอนาคตครับแต่ที่แย่ก็คือการปรากฏตัวของโอลิเวอร์รอบนี้ทำมาร์กนั้นโกรธมากๆเพราะเขาสั่งโอลิเวอร์ตลอดว่าห้ามใช้พลังข้างนอกบ้านโดยเด็ดขาดและก็ห้ามใช้พลังตอนที่มาร์คไม่อยู่ด้วยทีนี้ก็เลยพามาเคลียร์กับเดบบี้ประเด็นคือเดบบี้นั้นเป็นห่วงโอลิเวอร์มากๆและอยากให้เด็กน้อยมีชีวิตวัยเด็กเหมือนกับเด็กทั่วๆไปที่ไม่มีพลังโดยการสั่งห้ามไม่ให้โอลิเวอร์ใช้พลังนอกสายตาเธอเด็ดขาดและตอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็ให้เดินแบบปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปด้วยห้ามบินเพราะเธอรู้ว่าการใช้พลังอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้มันอันตรายมากๆไม่เพียงแต่จะดึงดูดพวกตัวร้ายแต่ยังจะเป็นผลเสียกับเขาที่ทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าทุกคนและเกิดเป็นอีโก้เหมือนกับ Omni-Man นั่นเองแหละครับคือเรื่องของเรื่องพลังของน้องแกนั้นตื่นเร็วจนเกินไปทำให้ปรับตัวไม่ทันไม่เหมือนกับมาร์คที่ตอนนั้นใช้ชีวิตมาจนอายุ17แล้วถึงจะเข้าใจว่าควรใช้พลังตอนไหนและไม่ควรใช้ตอนไหนนั่นแหละซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวของครอบครัวเกรสันในตอนนี้มากๆสุดท้ายทั้งคู่ก็เลยต้องมาร่วมกันคิดหาทางแก้ไขกันไปแล้วก็ฝึกโอลิเวอร์ไปด้วยในขณะที่น้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆโดยต่อมาภาพจะตัดมาที่มหาลัยตอนนี้อีฟเริ่มมีเพื่อนมากขึ้นถึงจะเรียนเป็นแค่พาร์ทไทม์ก็ตามแถมการมาเรียนรอบเนี้ยยังจะได้เจอกับแอมเบอร์ที่นี่ทั้งคู่ก็เลยชวนกันไปนั่งคาเฟ่อัปเดตชีวิตกันหน่อยแอมเบอร์นั้นก็เดาได้อยู่แล้วแหละว่าอีฟคบกับมาร์คอยู่ซึ่งเธอก็ดีใจนะที่มันเป็นแบบนี้เพราะโลกของเธอกับเขามันต่างกันจนเกินไปอยู่กับอีฟเนี่ยก็ถูกแล้วเพราะว่าต่างคนต่างก็เป็นฮีโร่เหมือนกันอยู่ในโลกใบเดียวกันส่วนตัวแอมเบอร์เองก็มีแฟนใหม่แล้วเช่นกัน ขณะที่อดีตสมาชิกทีม Guardian of the Globe ทุกคนที่ตัดสินใจออกมา ก็ไม่ได้ว่าไร้หลักแหล่งกันทุกคนนะครับ เพราะเล็กซ์เขายังมีฐานเก่าของทีม teen ทีมวัยรุ่นก็จะมาเป็นทีม Guardian of the Globe อยู่ ที่เนี่ยมีทั้งห้องพักเหลือเฟือให้ทุกคน แค่มันจะเก่าฝุ่นเกาะนิดหนึ่ง โดยในช่วงนี้นั้นเรย์กับเล็กซ์จะสนิทกันมากขึ้นเพราะมีชีวิตวัยเด็กที่แย่พอๆกัน เรย์นั้นโตมากับพ่อแม่ที่กดดันสารพัดให้ฝึกเป็นฮีโร่ตั้งแต่เด็กเด็กว่าพอพลังตื่นปุ๊บก็ฝึกหนักไม่มีช่วงเวลาดีๆ เหมือนกับเด็กทั่วไป คือโตมาเด็กๆต่างก็เล่นบาสเล่นบอลออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ แต่เธอนั้นต้องอยู่ฝึกหนัก จนช่วงชีวิตวัยเด็กนั้นหายไป ส่วนตัวของเล็กซ์เองเนี่ยก็ถูกพ่อแม่ขายให้กับรัฐบาลไปผ่าชำแหละทำการทดลองมากมาย จนมีชีวิตวัยเด็กที่ห่วยแตกพอๆกัน แถมช่วงก่อนหน้าทั้งคู่ยังผ่านนาทีชีวิตด้วยกันมาอีก จนในที่สุดเล็กซ์กับเรย์เนี่ยก็เริ่มจะมีใจให้กันขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวรูดี้เองก็มุ่งมั่นตั้งใจจะสร้างไอเทมที่ช่วยให้อแมนดาล้างคำสาปได้ ขณะที่อีฟก็จะมาเยี่ยมทุกคนและขอปฏิเสธที่จะอยู่ที่นี่ เพราะต้องกลับไปเคลียร์เรื่องพ่อแม่ของตัวเองซะก่อน เรียกว่าตัวละครแต่ละตัวเขาก็จะมีปมปัญหาชีวิตของตัวเองนะครับ และก็เดินไปตามเส้นเรื่องของแต่ละคน เรื่องก็พยายามจะเล่าแล้วก็พยายามจะเคลียร์ปมของแต่ละคนไปเรื่อยๆเช่นกัน และในช่วงนี้นั้นก็จะมีเรื่องราวเพิ่มเติมที่เป็นการบาดหมางกันขึ้น ระหว่างไททันกับมิสเตอร์หลิว พวกแก๊งอาชญากรข้ามชาติที่หายหน้าหายตาไปยาวๆตั้งแต่ซีซั่นแรก อย่างพวก The Order นั่นเอง หลายคนน่าจะลืมๆกันไปบ้างแล้วแหละ คือสรุปว่าตอนนั้นไททันเขาวางแผนการทั้งหมดจนได้พลังของ Machine Head และขึ้นมาเป็นผู้ครองเมืองฝั่งตะวันออกแทน แต่ปัญหาคือมัลติพอลน้องชายฝาแฝดของเคสเนี่ยมันรับงานสกปรกของกลุ่ม The Order แก๊งอาชญากรข้ามชาติที่นำโดยมิสเตอร์หลิว อย่างการเป็นมือสังหารให้กับเขา แต่ประเด็นคือพี่แกถูกจับอยู่ในคุกภายในถิ่นของไททันมิสเตอร์หลิวก็เลยจะมาให้ไททันจัดการปล่อยตัวพี่แกออกมาหน่อย แต่ทว่าไททันยืนยันว่าเขาไม่มีอำนาจไปสั่งให้ใครออกมาจากคุกได้ และเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วด้วย ซึ่งจริงๆไททันก็ทำได้แหละ แต่มันเสี่ยงจะถูกทางการจับตามอง พี่แกเลยปฏิเสธไปแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วไอโซโทปที่ตอนนี้เป็นมือขวาของไททันก็พูดหว่านล้อมให้เขายอมทำตามเถอะ เพราะมิสเตอร์หลิวเนี่ยอำนาจใหญ่โตจริงๆ ขนาดเจ้าแมชชีนเฮดยังยอมก้มหัวให้เลย และถ้าไททันไม่ยอมแข่งข้อกับทางการเอามาติพอออกมา ครอบครัวและตำแหน่งของเขาจะอยู่ในจุดที่ไม่ปลอดภัยแน่ๆ คือมันมีข่าวลือกันมาว่ามิสเตอร์หลิวสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ จริงไม่จริงยังไงไม่รู้ แต่ว่าสุดท้ายไททันก็เลยตัดสินใจจะจัดการให้เพื่อไม่อยากให้มีปัญหาแต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ภารกิจการช่วยมัลติพอแหกคุกจึงเริ่มต้นขึ้น ขณะที่ด้านของมาร์กเองก็กำลังสอนโอลิเวอร์หัดบินด้วยความเร็วสูงอยู่ แล้วก็พาไปตัดชุดกับอาร์ต แต่ประเด็นคือเจ้าโอลิเวอร์เนี่ยมันมีชื่อในใจอยู่แล้ว และให้อาร์ตออกแบบชุดตามแรงบันดาลใจนั้นด้วย และชื่อนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับ Kid Omni-Man คือชื่อที่โอลิเวอร์ได้ inspire มาจากพ่อของเขานั่นเองทำเอาอาร์ตกับมาร์กเนี่ยถึงกับกุมขมับปวดหัวสุดๆ เพราะชื่อ Omni-Man ตอนนี้ใครในโลกได้ยินก็หวาดกลัวกันทั้งนั้น เพราะโนแลนสร้างวีรกรรมเอาไว้แบบหนักหนาสาหัสมากๆ แต่ประเด็นคือโอลิเวอร์เขาเชื่อแบบเด็กๆว่าเขาจะใช้ชื่อนี้ออกไปกู้โลกบ่อยๆ ก็จะช่วยให้คนมองชื่อนี้ดีขึ้น เพราะตอนนี้พ่อของเขาก็กลับกลายมาเป็นคนดีแล้วด้วย ซึ่งอันที่จริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากๆไง โลกเรามันโหดร้ายกว่าที่น้องแกคิดเยอะนะ โดยในช่วงนี้แหละอาร์ตก็จะยื่นชุดใหม่มาให้มาร์คด้วย ซึ่งเป็นชุดน้ำเงินดำอ่ะไหนๆก็ตัดขาดกับเซซิลไปแล้ว เปลี่ยนชุดสร้างแบรนด์ใหม่ดีกว่า มาร์คก็เลยจะได้ชุดน้ำเงินดำชุดใหม่นี้ไปตลอดนับตั้งแต่นี้นั่นแหละครับโดยในจังหวะนี้จะมีข่าวคนร้ายบุกมาพอดี ได้เวลาเปิดซิงชุดใหม่ซะหน่อย แต่มาร์คตกลงกับโอลิเวอร์ว่านายไปได้ แต่ให้แค่ยืนดูอยู่เฉยๆนะ แต่สุดท้ายก็ตามนั่นแหละครับ เชื้อความดื้อของ Omni-Man มันแรงจัด จนน้องเข้ามาแจมการต่อสู้ และถูกวายร้ายอัดเข้าให้ทำให้หลังจบการปราบปรามเหล่าร้ายเกรดบีโอลิเวอร์ก็ถูกมาร์คซัดต่อจนหูชาไปเลยซึ่งสิ่งที่มาร์คเตือนในรอบนี้มันจะสำคัญมากๆครับ เพราะโอลิเวอร์จะยังไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมถึงไม่ให้สู้ในตอนที่ยังไม่พร้อม แต่เขาจะเข้าใจเองในช่วงหลังๆว่ามันอันตรายถึงชีวิตได้เลย ขณะที่ในช่วงนี้เรื่องจะอัปเดตตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมอีกครั้ง ในจังหวะที่มาร์คเข้าไปปราบปรามเหล่าร้ายที่คุกเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งหมดมันเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อหลอกล่อให้มัลติพอแหกคุกออกมาได้ ส่วนเดบบี้กับพอก็ออกเดทกันทุกอย่างนั้นไปได้สวยจนกระทั่งเดบบี้ตัดสินใจบอกความลับที่ยิ่งใหญ่ออกมาว่าเธอนั้นเป็นแม่ของ Invincible แถมยังเป็นอดีตภรรยาของ Omni-Man ด้วย พอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากๆ และพยายามทำความเข้าใจแม้จะมีความน้อยใจตัวเองหน่อยว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาเกินไปไม่ใช่ฮีโร่ก็ตาม ส่วนด้านของอีฟเธอตัดสินใจมาคุยกับพ่อแม่แบบเปิดอก เธออยากให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวดีขึ้น โดยการให้พ่อแม่ยอมรับในสิ่งที่เธอเป็น เธอจะยังใช้พลังช่วยผู้คนต่อไป แต่พอกลับมาบ้าน เธอจะไม่ให้เห็นพลังนั้นอีกเลย ซึ่งสุดท้ายแม่ที่คอย support อีฟอยู่แล้วก็มากอดเธอ ส่วนพ่อถึงจะรับไม่ได้ในตอนนี้ แต่เขาก็เบาลงไปมากๆแล้ว ขณะเดียวกันนี้เองมาร์คกับโอลิเวอร์ก็จะกลับมาบ้าน และเจอพอกำลังจะผสมพันธุ์กับแม่ตัวเอง ใช่ครับโอลิเวอร์เขาพูดแบบนั้นเลย ซึ่งทั้งคู่ก็จะรู้ว่าพอนั้นรู้เรื่องการเป็นฮีโร่ของทั้งคู่แล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังเขาอีกต่อไป ส่วน Invincible ก็จะได้ชื่อใหม่ว่า Invincible ตามที่ชาวเมืองเขาเรียกกันในข่าว เพราะว่า4ชุดมันต่างกับ Invincible และดูท่าว่าไอ้หนุ่มเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากเขาก็เลยได้ฉายานี้ไปโดยที่อีฟก็จะมาเยี่ยมมาร์คและได้คุยอัปเดตกันเพิ่มเติม จนสุดท้ายทั้งคู่ตัดสินใจจะย้ายออกมาอยู่ด้วยกัน ซื้อบ้านหลังใหม่ร่วมกัน เพราะต้องออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง และอีกอย่างจะได้ไม่ไปเป็นกขค ของแม่กับพออีกด้วย โดยในจังหวะนี้นั้นทุกอย่างก็เหมือนจะปกติดีจนกระทั่งไอ้เจ้าฝาแฝดมาเลอร์มันบุกมาก่อเรื่องเลวๆกันอีกแล้ว โดยการจะปล่อยขีปนาวุธออกไปทำลายเมืองต่างๆ ทีนี้เหล่า Guardian of the Globe ก็เลยมารวมตัวกันปราบเจ้านี่ แต่ประเด็นคือฝาแฝดมาเลอร์รอบนี้องค์ความรู้มันเยอะมากๆ และสามารถจัดการทีม Guardian จนหมอบไปได้ทุกคน แต่โชคยังดีที่ข่าวนั้นออกไปถึงหูของมาร์คเข้า และถึงจะไม่ได้ทำงานกับเซซิลแล้ว แต่มาร์คก็ยังเป็นเพื่อนกับฮีโร่อยู่ แล้วก็ไม่มีใครมาห้ามเขาในการช่วยโลกนี่นะพี่แกก็เลยบินพุ่งไปที่นั่นทันที และเข้าต่อสู้กับโจทย์เก่า แต่ทว่ามาร์คต้องตกใจเพราะว่าฝาแฝดเมาเลอร์ตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมมากๆ พวก Guardian ถูกซัดไปหมดแล้ว แล้วมันยังรู้วิธีจัดการกับ Invincible ด้วยการใช้ปืนพลังงานเข้มข้นอีกด้วย จนมาร์คเนี่ยเกือบจะเสียท่า แต่อยู่ๆ Kid Omni-Man ก็ปรากฏตัวขึ้น และเข้ามาช่วยเหลือมาร์คเอาไว้ พี่บอกแล้วไงว่าอย่ามา มาร์คด่าน้องเขา แต่โอลิเวอร์ก็ไม่ฟังเข้าไปต่อสู้กับวายร้ายต่อ จนถึงช่วงที่มันปล่อยจรวดขึ้นฟ้าไปได้ ถ้าไม่หยุดยั้งไว้ก่อน จะต้องมีคนล้มตายเยอะแน่ๆ มาร์คก็เลยจะไปหยุดจรวด และสั่งให้โอลิเวอร์กลับบ้านไป เรื่องทั้งหมดนี้เขาจะเคลียร์เอง ซึ่งสุดท้ายแล้วมาร์คก็จะหยุดจรวดได้ครับ แต่คนที่หยุดไม่อยู่ก็คือโอลิเวอร์ที่ตอนนี้เขาโกรธจัดมากๆ ที่ถูกคนร้ายต่อย ก็เลยฮึบพลังความเดือดออกมา ไอ้พวกคนเลวยังไงพวกแกต้องตายที่นี่แหละ เรียกว่าภาพของ Omni-Man เนี่ยลอยเข้ามาเลย และสุดท้ายน้องแกก็ซัดเมาเลอร์ซัดทะลุท้อง และจากการปิดบัญชีอีกคนด้วยการ uppercut ที่ปลายคาง หัวระเบิดไปเลย ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะฝาแฝดเมาเลอร์คนสุดท้าย มันขอร้องให้ไว้ชีวิตแล้วนะ เพราะเขายอมแพ้แล้ว แต่โอลิเวอร์ก็ไม่ยอมรามือและจัดการเขาจนสิ้นชื่อฝาแฝดเมาเลอร์ลงณตรงนี้ พร้อมกับเป็นการสร้างชื่อ Kid Omni-Man ที่โหดร้าย ตัวแทนของ Omni-Man ขึ้นมาใหม่ด้วย เพราะว่าทีม Guardians of the Globe จะฟื้นขึ้นมาเห็นน้องเขาในสภาพที่เลือดโชกแบบนี้พอดี ดูเหมือนว่าโอลิเวอร์นั้นจะเป็นฮีโร่ที่มีความเผด็จการไม่ฟังใครมากๆ ไม่ต่างกับ Omni-Man เลยแหละครับ ซึ่งแน่นอนการที่ทุกคนได้เห็นโอลิเวอร์ในสภาพแบบนี้ ก็เลยมีความคิดที่แปลกๆเกี่ยวกับตัวเขา โดยเฉพาะ Immortal เนี่ยเขาฝังใจกับการกระทำของ Omni-Man มากๆ และกลัวว่าเด็กคนนี้จะโตขึ้นมาเป็นแบบพ่อของเขา ซึ่งเซซิลก็จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และวาร์ปมาเพื่อเจรจาให้โอลิเวอร์เข้าไปในแลบตรวจอะไรๆซะหน่อยเถอะ แต่ดันถูกมาร์ครีบพุ่งลงมาบีบคอแบบกระทันหัน โดยไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งสิ้นเพราะคิดว่าเซซิลจะทำอะไรกับน้องของเขา ก่อนมาร์คจะพาโอลิเวอร์บินขึ้นฟ้าไป สั่งสอนว่าฮีโร่ห้ามสังหารคนเด็ดขาด แม้ว่ามันจะเป็นคนเลวก็ตาม คือมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันสักพัก แต่สุดท้ายโอลิเวอร์ก็หยุดรับฟัง เพราะกลัวว่าจะไม่ได้ออกมาช่วยโลกอีกต่อไปแล้วนั่นแหละ โดยในช่วงท้ายของ part นี้มาร์คกับอีฟก็จะคุยกันเรื่องย้ายบ้านกันต่อ ส่วนโอลิเวอร์ก็โดนมาร์คกับเดบบี้สวดชุดใหญ่ แต่เขาก็เริ่มจะเข้าใจการเป็นฮีโร่ที่ไม่สังหารใครมากขึ้น แม้มันจะเป็นคนเลวเราก็ห้าม เพราะทุกชีวิตมีคุณค่า เขาอาจจะเป็นวายร้ายในสายตาชาวโลก แต่จริงๆ เขาก็อาจจะเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพี่ป้าน้าอาของใครสักคนที่สำคัญกับพวกเขาเอง การฆ่าคนไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง การให้โอกาสต่างหากที่สำคัญ หลังโอลิเวอร์เข้าใจทุกอย่าง เขาก็สัญญาว่าจะทำตัวให้ดีขึ้น แล้วทั้งสามก็กอดกันในฐานะครอบครัวที่รักกันมากๆ แต่ประเด็นคือในจังหวะที่กอดกันเนี่ย มาร์กกลับสัมผัสได้ว่ามีโดรนของใครบางคนถูกส่งลงมาเพื่อสอดแนมครอบครัวของมาร์ค ซึ่งแน่นอนเขาพุ่งไปทำลายมัน และก็มีความโกรธอยู่ในจิตใจแบบเต็มอก โดยเป้าหมายแรกที่มาร์คจะพุ่งเป้าไปก็คือเซซิลที่ชอบสอดแนมบ้านของเขาอยู่ตลอดเวลาเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว แต่อันที่จริงตัวนี้มันไม่ใช่โดรนของ GDA นะครับ หากแต่เป็นโดรนของอริของมาร์คอย่างเจ้าอังสตอมเลวีที่เฉลยว่ามันยังไม่ตายครับ แต่คำถามคือพี่แกรอดมาได้ยังไง ใครเป็นคนช่วย ต้องรอติดตามกันในตอนต่อๆไปนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Invincible ซีซั่น 3 ตอนที่ 3 นี้ก็เริ่มมีการเพิ่มปมต่างๆของตัวละครมากมาย และปมต่างๆเหล่านี้ก็จะไปขมวดในตอนหลังๆเพิ่มเติมนะครับ และบอกเลยว่าต่อจากนี้ตึงยาวๆ ยาวไปจนจบเลย ยังไงฝากทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบไปเราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ